นี้วันนี้ก็มีข่าว กึ่งประชาสัมพันธ์ไหมคะเพราะว่ากองทัพภาคที่2เนี่ยขอรับบริจาคลวดหีบเพลง
ของแต่เมื่อวาน
หรือว่าลวดหนามอะค่ะ
ครับ
บอกว่าจำเป็นต้องใช้ด่วนในการป้องกันอธิปไตยซึ่งล่าสุดไว้มานะขอเมื่อวานวันนี้ครบแล้วได้แบบเพียงพอแล้วค่ะก็บอกว่าได้รับบริจาคเพียงพอแล้วขอบคุณคนไทยที่ช่วยเหลือนะคะ เมื่อวานนี้ Facebook กองทัพภาคที่2โพสต์ขอรับการสนับสนุนลวดหนามหีบเพลงเป็นจำนวนมากแต่ล่าสุดวันนี้ก็ออกมาโพสต์ขอบคุณแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหน่วยงานราชการภาคเอกชนและประชาชนทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนลวดหนามหีบเพลงมาที่กองทัพภาคที่2ปัจจุบันมีลวดหนามหีบเพลงเพียงพอต่อความต้องการใช้งานแล้วค่ะเพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและไม่เกิดการรับเกินความจำเป็นเลยอยากขอปิดประกาศการรับสนับสนุนลวดหนามหีบเพลงเอาไว้เพียงแต่เท่านี้ก็คือไม่ต้องบริจาคลวดหนามให้แล้วนะคะเพียงพอแล้วค่ะแล้วกองทัพก็ยังขอขอบคุณทุกความร่วมมือและน้ำใจจากทุกภาคส่วนด้วยที่ได้ร่วมกันสนับสนุนภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติและขอให้ทุกท่านมั่นใจว่ากองทัพภาคที่2จะใช้ทรัพยากรที่ได้รับอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศ
คือเมื่อวานเนี่ยพอกองทัพภาคที่2ประกาศขอรับบริจาคลวดหนามหีบเพลงเนี่ย
ค่ะ
ที่จะไปใช้ตามวางตามแนวชายแดนต่างๆเหมือนที่ท่านเห็นในภาพอย่างเงี้ย มันเกิดคำถามขึ้นทันทีไง ว่าอ้าว แล้ว งบประมาณอะไรต่างๆจากรัฐบาลหรือจากกองทัพไปไหนหมดนะ กลายแบบลวดหนามอย่างเงี้ย คืองบไม่พอจัดซื้อเลยเหรอหรือมันจัดหาไม่ได้จนแบบต้องเปิดรับบริจาคเลยเหรอ อย่างเงี้ยมันเกิดคำถามตรงนี้เกิดขึ้นทันที
อืม อืม
พอมาวันนี้เนี่ยกองทัพภาคที่2ก็ประกาศบอกพอแล้วปิดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าแต่ละฝ่ายแต่ละหน่วยทั้งรัฐบาลหรือว่ากองทัพวันนี้โอ้โหหรือว่าทัพบกเนี่ยเขาต้องออกมาชี้แจงกันเลยว่า ตกลงมันมีปัญหาเรื่องงบประมาณเรื่องการจัดหาอุปกรณ์ให้กับทหารที่อยู่แนวหน้าหรือเปล่า
คือเหมือนวันนี้พลตรีวินไทยก็ออกมาพูดใช่ไหมคะจริงๆเป็นเรื่องที่เคยพูดแล้วเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็มีคนเคยตั้งคำถามเหมือนกันว่า
อืม
งบไม่มีเลยเหรองบสำรองงบฉุกเฉินอะไรเนี่ยของกองทัพไม่มีเลยเหรองบประมาณที่แบบโอ้โหแต่ละปีแต่ละปีที่ได้ไปทำไมเวลาเกิดเหตุเนี่ยต้องขอแบบรับบริจาคจากภาคเอกชนภาคประชาชนตลอดเลยพลตรีวินไทยก็บอกว่างบมีเพียงแต่ว่าด้วยการดำเนินการใช่ไหมในงานของราชการต่างๆมันล่าช้า
อืม อืม อืม
พอได้รับบริจาคจากการเขาใช้คำว่าอะไรอะรับบริจาคจากภาคประชาชนแล้วเนี่ยมันเร็วกว่าแต่คือถ้ามันเป็นเพราะสาเหตุนี้จริงๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องฝากไปถึงการทำงานของรัฐบาลไหมคะเพราะว่า
มันเร็วกว่า
ไม่รู้หน่วยไหนเนาะอาจจะเป็นรัฐบาลหรือกองทัพหรือกลาโหมไม่แน่ใจว่าหน่วยไหนอะแต่ว่าในเวลาสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินหรือเร่งด่วนแบบนี้มันควรต้องมีนอกจากงบฉุกเฉินแล้วเนี่ยมันควรต้องมีมาตรการฉุกเฉินด้วยหรือเปล่าในการที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินการได้ทันทีไม่ใช่รอภาคประชาชนแบบนี้
วันนี้คุณภูมิธรรมก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในฐานะรักษาการนายก
อืม
คุณภูมิธรรมบอกงบฉุกเฉินมีนะ จะไปเปิดรับบริจาคทำไม
เอาแต่เขาบอกมันดำเนินการช้าไงก็ทหารบอกเนี่ยก็กว่าจะได้เรื่องกว่าจะได้ของมามันไม่ทันการ
คุณภูมิธรรมบอกไม่ต้องไปถึงขั้นรอ30วัน40วันอะไรความจริงมันเป็นงบเร่งด่วนที่มันสามารถจัดสรรได้เลยก็เลยวันนี้ก็เลยเหมือนกับ
อ้าว
ต้องปิดรับบริจาคไปเลยไงเปิดวันเดียวแล้ววันนี้ปิดเลยไง
งั้นแปลว่า
ก็ดูเนื้อในเนี่ยเห็นไหมขอบคุณทุกภาคส่วนอ่ะขอบคุณใครบ้างอ่ะใช่ไหม
ใช่ขอบคุณแล้ว ขอบคุณเนี่ยรัฐบาลหน่วยงานราชการภาคเอกชนและประชาชนทุกภาคส่วน
ขอบคุณหมดเลย เนี่ย
อ่ะ
ครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวให้ทหารกับรัฐบาลพูดกันเนาะ
พอไล่ๆไปพอเดี๋ยวเขาจะมีแต่ละคนแต่ละออกมาพูดใช่ไหม
เดี๋ยวรอฟังคุณภูมิธรรมคือถามว่าทำไมถึงขอรับบริจาคลวดหนามหีบเพลงใช่ไหมคะก็เราจะเห็นเวลาเราอ่านข่าวเนาะที่แบบไปล้อมรั้วที่ปราสาทตาเมือนธมไปล้อมรั้วที่
ครับ
ปราสาทตาควายใช่ไหม
หลายๆจุดตามแนวชายแดนอ่ะ
ภูมะเขืออีกถูกไหมคะแล้วก็มีกัมพูชามารื้อบ้างล้อมใหม่บ้าง คือลวดหนามหีบเพลงเนี่ยสำคัญเพราะมันช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตและความปลอดภัยของกำลังพลในพื้นที่และเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันอธิปไตยของชาติมันจะเป็นลวดหนามที่มีลักษณะเป็นแถบลวดมีคมคล้ายใบมีดติดอยู่โดยรอบ
ครับ
การจัดเรียงจะมาในรูปแบบขดวงกลมคล้ายๆหีบเพลงทำให้มีประสิทธิภาพในการป้องกันการบุกรุกได้สูงนิยมใช้ในพื้นที่ที่ต้องการความปลอดภัยสูงอะค่ะก็ที่เราเห็นตามข่าวนี่แหละ
เนี่ย
ที่เราไปล้อม
มุดไม่ได้อ่ะมุดยากอ่ะ
มุดก็
กระโดดข้ามก็โอ้โห
มีถลอกปอกเปิกอะมีเนื้อเปิดอะถ้ามุดอะ
ใช่
ซึ่งส่วนใหญ่ลวดหนามหีบเพลงเนี่ยทำจากเหล็กกล้าแรงดึงสูงชุบสังกะสีเพื่อความแข็งแรงและทนทานป้องกันการเกิดสนิมด้วยก็เลยมีประสิทธิภาพดีกว่าลวดหนามทั่วไป อ่ะอย่างที่พี่อุ๋ยบอกเมื่อสักครู่นี้
ครับ
คุณภูมิธรรมก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าอยากทำความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพราะถ้าคิดว่างบประมาณไม่พอก็แจ้งมาได้ผมพูดตลอดเวลากับแม่ทัพอุ๊ย ขอฟังเสียงคุณภูมิธรรมก่อนดีกว่า
ผมพูดตลอดเวลากับแม่ทัพทั้งสามเหล่าทัพว่าอะไรที่ขาดและจำเป็นต้องขนาดนี้ให้ยื่นขึ้นมา รัฐบาลจะใช้งบกลางช่วยเต็มที่นะครับเพราะก็ไม่เคยมีเรื่องนี้นะครับเสนอมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง1 2 3 4นะครับจริงๆยังไม่จำเป็นต้องถึงขนาดไป ขึ้นเพจขอให้ประชาชนมาช่วยนะครับผมคิดว่ามันก็จะทำให้เกิดความไม่เข้าใจรัฐบาลไม่ได้มีอะไรขัดขวางผมก็อยากจะเรียนให้แม่ทัพภาคสองได้ทราบเดี๋ยวผมจะโทรคุยนะครับเพราะว่าถ้าขาดจริงๆบอกมาเรามีงบประมาณให้อยู่แล้วรัฐบาลยืนยันนะครับว่าอะไรที่ขณะนี้เป็นเรื่องที่ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กำลังพลและก็ประเด็นในการรักษาอธิปไตยของประเทศรัฐบาลไม่ได้ขัดอะไรวันนี้เปิดงบกลางให้ใช้อยู่แล้ว
เนื้อหาใจความหลักๆก็คือได้มีการพูดคุยกับแม่ทัพทั้ง3เหล่าแล้วว่าถ้าขาดอะไรจำเป็นอะไรยื่นเรื่องเข้ามาได้เลยรัฐบาลมีงบกลางที่พร้อมจะช่วยเหลือเต็มที่ อันนี้อ้างอิงจากที่คุณภูมิธรรมบอกก็คือว่าแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการเสนอเรื่องเข้ามา ก็เลยคิดว่ายังไม่จำเป็นหรือเปล่าเลยไม่ได้มีการเสนอมาแต่ปรากฏว่าเอ้าพอไปเห็นว่ามีการขอรับบริจาคก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันสื่อสารกันไม่เข้าใจไหมเพราะเราเคยบอกไปแล้วว่าถ้ามีอะไรจำเป็นเร่งด่วนให้ส่งเข้ามาเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นประเด็นที่ประชาชนไม่เข้าใจอีกว่าเอ้างบก็มีรัฐบาลไม่จัดสรรให้หรอถึงต้องมาขอจากประชาชน
การลวดหนามหีบเพลงเนี่ยทำไมถึงขั้นต้องเปิดรับบริจาค คือคุณภูมิธรรมบอกก็เหมือนกับ คือเปรียบไปก็คงเหมือนเวลามีเหตุน้ำท่วมอุทกภัยหรือว่าภัยพิบัติใช่ไหม หรือว่าเหตุสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้ รัฐบาลเขาบอกงบของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมันมีจริงถูกต้อง
ค่ะ
ขั้นตอนในการเบิกจ่ายมันมีใช่แต่เวลาเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย มันมีงบฉุกเฉินที่เขาเป็นงบกลางที่เขาแบบใส่ตู้มเข้าไปแล้วคุณเบิกจ่ายได้เลย
จัดให้ได้ทันทีเลย
เหมือนกับทุกจังหวัดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยรัฐบาลก็บอกเขาจัดไปให้จังหวัดละ100 ล้าน
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่งบปกติด้วยอันนี้เป็นงบฉุกเฉินเหมือนเวลาที่มีใครเจ็บป่วยแล้วไม่ได้วิ่งรถไม่ได้ขึ้นเครื่องบินแต่ขึ้นฮอบินตรงมาเลยเป็นงบฉุกเฉินแบบนั้น
ใช่ จังหวัดละ100 ล้านผู้ว่าไปเบิกจ่ายเลยช่วยศูนย์อพยพศูนย์พักพิงอะไรต่างๆจัดการได้เลยกองทัพก็มี ส่วนกลางก็มีเพียงแต่ว่าคุณภูมิธรรมตั้งคำถามว่า อยู่ๆเอาตุ้มเปิดรับบริจาคลวดหนามหีบเพลง
แต่ทำไมไม่ส่งมาขอกับรัฐบาลก่อน
เพราะถ้าขอเนี่ยมีให้อยู่แล้ว ก็เหมือนกับคุณภูมิธรรมก็บอกก็คุยกับทางแม่ทัพทางกองทัพเรียบร้อยแล้ว
ทั้งสามเหล่าทัพ
ทางวันนี้ทัพภาค2เขาก็เลยปิดรับบริจาคไปว่าเขาได้เรียบร้อยหมดแล้ว
ซึ่งคุณภูมิธรรมก็บอกว่าก็ฝากไปถึงแม่ทัพภาคที่2ว่าหลังจากนี้เนี่ย เดี๋ยวโทรคุยกันเลยดีกว่า ถ้าบอกว่ามันล่าช้าเดี๋ยวโทรคุยกันเลยละกันว่าขาดเหลืออะไรจะได้แบบสั่งเดี๋ยวนั้นทันทีเลยเพราะตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นการสื่อสารที่เอาจริงพอเราเป็นประชาชนที่เป็นคนนอกอะเนาะเราฟังทางฝั่งกองทัพกองทัพบอกว่างบมีใช่เพราะกองทัพก็บอกว่างบมีจริงแต่มันช้า
แต่รัฐบาลบอกมันมีงบฉุกเฉินคุณเบิกได้เลย
ที่ส่งได้เลยทันที
ทำไมไม่บอกมาละไม่แจ้งมา
มันก็เลยเนี่ยเราในฐานะคนกลางเราก็ได้ฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายแปลว่าหลังจากนี้ก็ต้องรอดูว่า มันมีแล้วมันช้าจริงๆหรือว่ามันไม่มีหรือมันมีแล้วเร่งด่วนแล้วไม่ได้เบิกหรือยังไงเดี๋ยวต้องรอดูหลังจากนี้
ครับ
อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจากทั้งสองฝั่งที่ทางกองทัพว่างี้ คุณภูมิธรรมว่างี้
ครับ
พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกบอกว่า
ครับ
ตอนนี้ คือถามว่ารัฐบาลและกองทัพมีงบประมาณพอไหมมี ก็เหมือนที่กองทัพเคยพูดไปนั่นแหละว่ามีแต่มันติดขัดในกระบวนการจัดซื้อที่ต้องใช้เวลาอย่างน้อย1เดือนและถ้าไม่ปฏิบัติตามระเบียบก็จะทำให้ผู้จัดซื้อมีความผิดแต่ตอนนี้มันคือสถานการณ์เร่งด่วนมีความจำเป็นต้องใช้ลวดหนามหีบเพลงทันทีโดยเฉพาะ4จังหวัดชายแดน อุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เลยต้องขอสนับสนุนจากประชาชน และลวดหีบเพลงสเปคที่ทหารใช้ไม่มีในท้องตลาดต้องสั่งผลิตก็ใช้เวลานานขึ้นไปอีก ยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องว่าเงินมีหรือไม่มีแต่เป็นเรื่องของเวลา ในการที่จะได้มาซึ่งของเหล่านั้น
น่าจะเป็นคือลักษณะที่ ขอเขาเรียกว่าขอความร่วมมือเนี่ยนะก็แสดงว่าหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของงบประมาณหรอกครับคืองบประมาณเนี่ยมีนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็น อุปกรณ์ที่ใช้เงินเยอะแต่เพียงแต่ว่า ปัจจุบันทันด่วนนะครับคือขณะนี้เมื่อควบคุมพื้นที่ไหนได้ก็อยากจะทำเลยอยากจะวางขอบเขตเลยนะครับมันเป็นเครื่องช่วยมากกว่าจะมันเป็นเรื่องของเวลามากกว่านะครับซึ่งระบบ ของราชการเนี่ยอย่างเร็วที่สุดยังไงต้องมีเวลาเป็นเดือนหนึ่งนะครับแต่ว่ายืนยันว่าทุกหน่วยราชการเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องปัญหาไทยกัมพูชาอยู่แล้วนะครับขออะไรส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปตามเหตุผลความจำเป็นเนี่ยได้หมดเพียงแต่ว่าขั้นตอนยังไงมันจะต้องเป็นขั้นตอนของระบบราชการ
อ่ะให้คุณผู้ชมฟังทั้งสองฝั่งแล้วเดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปว่า
ครับ อืม
สองหน่วยงานนี้จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงเนาะ
ครับ
นอกจากนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ก็ได้มีการสรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันนี้นะคะก็มีการสรุปออกมาตอนบ่าย
อืม
2 โมงตรงค่ะ สถานการณ์โดยรวมทหารกัมพูชาก็ได้ติดตั้งวางตะข่ายป้องกันการทิ้งระเบิดจากโดรนในพื้นที่กัมพูชา 61 แห่งเจ้าหน้าที่ตรวจพบโดรนจำนวนหลายลำในพื้นที่ศรีสะเกษปัจจุบันยังมีการตรึงกำลังที่ฐานปฏิบัติการในพื้นที่เขตอธิปไตยของไทยไม่มีการปะทะฝ่ายไทยยังคงเตรียมพร้อมและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดยึดมั่นตามข้อตกลงตามการประชุม GBC ที่ผ่านมาทำให้การทำพื้นที่ให้ปลอดภัยชุดทำลายล้างวัตถุระเบิดหรือว่า EOD ก็ยังคงดำเนินการตรวจสอบพื้นที่เฝ้าระวังเพื่อทำลายวัตถุระเบิดที่ยังตกค้างและตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยอย่างต่อเนื่อง เน้นย้ำอีกครั้งนะคะประชาชนห้ามบินโดรนอันที่หนึ่ง
อืม
คนธรรมดาประชาชนบ้านเราจะจังหวัดไหนก็ตามไม่ต้องบินเลิกบินก่อน
ครับ
ห้ามบินโดรนเลย 2. ถ้าเจอวัตถุต้องสงสัยหลุมต้องสงสัยที่ดูแล้วระเบิดหรือเปล่าหรืออะไรก็ตามที่มันดูไม่ปกติแม้จะเพียงเล็กน้อยอย่าไปดูอย่าไปจับอย่าไปสัมผัสอย่าไปสังเกตเอง
อืม ไม่ต้องไปขุดเลยนะ
ติดต่อเจ้าหน้าที่เท่านั้นและต้องติดต่อโดยทันทีด้วยนะคะ
อืม ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีทหารไปเหยียบทุ่นระเบิดของกัมพูชาก็ต้องบาดเจ็บสาหัสตัดขาไปอีกหนึ่งนายนะ
ค่ะ
บาดเจ็บก็อีกหลายนายนะครับ คือทางเพจดาวแปดแฉกเนี่ยเขาได้โพสต์เอาไว้นะฮะ ซึ่งทาง Army Military Force ก็แชร์โพสต์ของเพจดาวแปดแฉกมาด้วย นี่ฮะบอกพวกผมไม่ไหวแล้วนะพี่ เสียงสะท้อนจากชายแดนเพื่อนทหารที่ขาขาดวันนี้ เป็นพี่เขาวันพรุ่งนี้อาจเป็นผมมะรืนอาจเป็นน้องอีกคน เราไม่รู้เลยว่ามันวางไว้ตรงไหนต้องให้พี่น้องทหารขาขาดอีกกี่คน อันนี้เป็นเสียงสะท้อนจากทหารที่อยู่แนวหน้านะฮะ เหมือนกับเขามีคำถามว่าโอ้โหมาตรการต่างๆเนี่ย มันจะต้องขาขาดกันอีกกี่คนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ ก็คือ คุณคิงพีรวัตรนะฮะผู้ประกาศข่าวของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้โทรไปคุยกับอดีตทหารคนหนึ่งนะครับ เขาเล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้คือเรื่องจริงนะฮะเสียงสะท้อนจากทหารที่อยู่แนวหน้าที่ต้องลาดตระเวนเนี่ยที่ว่าพวกผมไม่ไหวแล้วนะพี่ ไม่รู้แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยใครต้องขาขาดอีกเนี่ยจากการเหยียบกับระเบิดของกัมพูชา อยากให้จัดการกับกัมพูชาแบบให้เด็ดขาดสักทีหนึ่งในเรื่องของ กับระเบิดทุ่นระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อดีตทหารนายนี้บอกกับเรานะฮะบอกว่าเขาได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนทหารที่อยู่แนวหน้า บอกว่าหลังจากสิบเอกธีรพลเหยียบทุ่นระเบิดแล้วก็ต้องนี่ฮะตัดขาเนี่ยฮะตอนนี้เริ่มท้อเริ่มเหนื่อยนะฮะ มันท้อมันเหนื่อยใจ อยากให้สั่งการให้เด็ดขาดเสียทีแม้ว่าตอนนี้ทุกคนที่รู้จักยังปลอดภัยดีแต่ก็อดเป็นห่วงกันไม่ได้